ไม4จังหวะจึงไม่จำเป็นต้องใช้ auto lube ผมบอกก่อนด้วยนะไม่บอกนะ ถ้าพลาดขึ้นมามีใบงานนะครับ จริงๆมันอยู่ในหัวข้อว่าข้อดีข้อเสียด้วยเนาะนะสองจังหวะต้องใส่ auto lube นะครับ ก็เอาตัวช่วยคุณเรียกเลยใครน่าจะช่วยคุณได้เร็วๆจะได้ไม่มีใบงาน เลือกเลยคุณเลือกเลย เชิญครับ ทำเพื่อห้องครับทำเพื่อห้องคะแนนห้องทั้งห้อง
เพราะว่าสองจังหวะไม่มีอ่างน้ำมันครับ
สองจังหวะไม่มีอ่างน้ำมันสี่จังหวะมีอ่างเดี๋ยวนะแสดงว่าสี่จังหวะมีอ่างน้ำมัน อ่างน้ำมันอะไรวะเนี่ย
มันใช้น้ำมันเครื่องหล่อลื่นครับ
เปิดไม่ได้อยู่ห่างอะไรนะ มันใช้อะไรนะ
ใช้น้ำมันเครื่องหล่อลื่นครับ
ใช้น้ำมันเป็นตัวหล่อลื่น
น้ำมันเครื่อง
สี่จังหวะใช้น้ำมันเป็นตัวหล่อลื่น
น้ำมันเครื่องครับ
ครับ
น้ำมันเครื่องแต่สองจังหวะไม่ได้ใช้
อ๋อสองจังหวะไม่ใช้สองจังหวะเลยต้องใช้ auto lube auto lube ของสองจังหวะคือน้ำมันหล่อลื่นใช่ไหมครับ
มันจะทำให้ควันเยอะครับ
อ๋อก็เลยทำให้ควันเยอะเอาผ่าน